อ่าสวัสดีครับพบกับเรานะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้ครับอยู่บ้านยี่สิบหลังนะครับ
อืม
อยู่บ้าน อ่า พ่อใหญ่ศรีทับไทยครับ ไปแล้วครับ คนอะไรเลี้ยงช้างห้าขานะครับ ดูครับไม่ธรรมดา
อ๋อ
คนเขาเลี้ยงช้างสี่ขาครับควาน ไม้หัวใจศิลป์นะครับแลกช้างห้าขานะครับ
ก้านยาวนะครับ
อันนี้สีดอสิริมงคลครับ
จำควานเล็กได้ไหม
อืม
เป็นน้องของแซมสันครับ
เมื่อก่อนเคยเลี้ยงใช่ไหมคะ
ฮะ จำได้ไหมนี่จำควานเล็กได้ไหม
แต่ก่อนผมเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆครับ
แต่ก่อนเคยเอาไปขายอ้อยคนเดียวใช่ไหม
ครับผมจูงขายคนเดียวกันครับนี่
ไปไงมาไงครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาครับ
โอ้
อืมเมื่อก่อนเคยจูงคนเดียวเลยนะ
จะมาดูช้างแต่งเล็บครับ
โดนช้างแตงเล็บ
ครับว่าได้ยินข่าวว่าจะเอาสีดอไป
สวัสดีสวย สวัสดี เสียงหน่อย เสียง
โอ้
อืมโอ้
อะไรจะแต่งเล็บบ่
แตงเล็บครับ ไอ้หนุ่ม
อัน
เป็นไร
ช้างยาว
นี้ครับ
เล็บอะไรกันเหรอ
อันนี้ไม่ใช่งานะครับ นี่ขนาย
อืม
เรียกว่ายาวมากนะครับ
เกี้ยว เกี้ยวยาว
เขี้ยวยาวดูแลดีมากนะครับสีดอสิริมงคลนะครับ
อันนี้ครับเป็น
หน้าตาคล้ายคุณแม่เลยนะ
เท้าเปื่อยครับ จะไปแช่เท้าด้วย
ขาหน้าไหนขาไหนครับ
ขาซ้ายขาหลัง
ซ้ายขาหลังขาเปื่อยด้วย
ใช่
จะไปแต่งเล็บด้วยนะครับสีโด
หมอนัดแล้วเดี๋ยวไปก่อนครับ
ครับโมนัท
โมนัดนัด
หมอนัด
โมโมนัทนัด
หมอนัดนัดช้าง
นัดช้างไปหาหมอนัด
โอ้ช้างเผือกอาบน้ำไปหรือว่าช้างเผือก
ช้างเผือกก็จะไปครับดูครับดูดูดู
โอ้ขาเขาจะไอ้น้าบ่
ขาเขาจะคล้ายๆแบบแตก
ขนาดช้างวัยรุ่นค่ะแต่ว่า
แม่เจียง แม่เจียงหุ่นซ้ำนี่
เป็นที่ขาบ่อย
เฮ้ย
อืมโอ้ชับ
หุ่นซ้ำนี่
ถ้าเดินสวย
เดินสวยครับเดินสวย
อ๋อถ้าเดินสวย
ใช่
ช้างถ้าเดิน
เดินสง่าหัวเชิด
สง่า นี่ครับ ผมว่าไอ้คิดทั้งแม่เลยนะ
อืมหน้าหน้าเหมือนแม่นะคะ
เออมาเกิดปีที่เคบุญออกนะ
สิริมงคล
ทำหัวแกล้งหรือว่าทำหัว
ผ่าน ผ่านในโลแล้วเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไป ขโมยดูช้างตกมันเขาดีกว่าครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปดู ช้างตกมันนะคะพ่อใหญ่ศรีทับไทย
ได้ข่าวว่าตกมันแรงนะครับตกมันอย่างหนัก ตรงนี้ก็จะเป็นเคยเป็น อ่าคอกช้าง
อืมคุณแม่รัศมีตอนนี้ก็เป็นที่เก็บ
กับหญ้าแทนนะครับ
เก็บหญ้าแทนนะคะ
เอาวันนี้เหมือนกับไม่ค่อยออก
อ่าพ่อใหญ่ศรีทับไทยนี่ก็จะอยู่ ข้างหลังนะคะ จะให้อยู่โดดๆคนเดียว โอ้มีป้ายอะไรด้วย
ป้ายบูชาวัตถุมงคลครับ
<laughs> ผ่านช้างพ่อใหญ่ ปลายศรีทับไทยนะคะดูสิ โอ้ ดูอวบอ้วนมากเลยนะครับพ่อใหญ่ น้ำมันออกไหมไหนไหนว่าน้ำมันออกเยอะ
ครับยังไม่ถึงเวลาออกนะครับ
อืม แสดงว่าเขาออกเป็นเวลา
ครับดูดูตรงขมับนะครับเนี่ย
ไม่เหมือนกับ พ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ
โปรไฟล์
คือออกนี่ไหลเป็นก๊อกเลยนะคะ
เออก็นี่ก็ถือว่าออกนะครับ ไม่ สนใจอะไรเลยครับ
อืม
ย
อ๋อยืนกินืตาปลือๆนิ่งมาก <laughs>
น ยืนกินแล้วก็หลับตา นี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับ
อืม
ตรงแก้มนี่ ซูมดูใกล้ๆเลยครับ
เห็นอยู่ค่ะ
โอ้เห็นไหมครับ เมื่อวานได้ข่าวว่าเปลี่ยนโซ่ใหม่ด้วยนะครับ
อ๋อ
เออเพราะว่าโซ่เก่าอาจจะเล็กไปนะครับ
ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราต้องใช้โซ่ที่มาตรฐาน
เริ่มสัมผัสกลิ่นนะครับ ช้างตกมันนะครับ
อืม อืม ทดสอบกลิ่นนะครับ มือสูดดมดูแล้ว อืม
ออกกลางคืนเขาว่าขวานเขาว่าออกกลางคืน กลางวันไม่เป็นไรครับกลางวันไม่ออก
กลางวันไม่ค่อยออก ไม่ค่อยจะออกเฉพาะอากาศเย็นๆ หันมาแล้ว
ดูตาครับ สังเกตดูที่ตาครับ
หน้าอวบอิ่มมากนะ ดมกลิ่นด้วยนะคะ กินไปดมกลิ่นด้วย
ข้างล่างก็แบนหมดแล้วครับเวลาตกมัน
อืม
ตกมันบ่อยก็งาก็
งาก็จะสึกหรอไป
อีกแล้วบ่อย นะ ดูช้างตกมันเสร็จก็เดินไปดูช้างที่ไม่ตกมันต่อครับ ทีระทึกเข้าอยู่ใกล้ๆนะครับ เราไปดู
อ๋อ
พลายแก้วใกล้ๆเลยนะครับ
พลายแก้วที่อยู่ใกล้นี่นะ
เราไปทุกที่นะครับที่มีช้างอยู่นะครับ
อืม
เราจะเข้าไปปลดพายแก้วไปขี่ออกเดินเที่ยวเลยนะครับ
บ้านหลังนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่เชือกนะคะนี่
นี่ของ ช่องกล้วยอาเจียงพลายแก้วสักใบนะครับ
อืมดูปลายแก้วฮะ ว่าจะทำใส่ควานเล็กหรือเปล่า
แต่ก่อนเขาเคยอยู่ด้วยกันนะครับ
จะทักทายกันหรือเปล่า แต่ก่อนก็เคย ช่วยจับได้อยู่นะคะ แต่ว่าห่างเหินกันมานานจะสั่งกันได้หรือเปล่า อืม
อันนี้ควานไม่อยู่นะครับ ธรรมดาก็จะมาเลยนะครับ ธรรมดา
เหรอ
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นใช่ไหม
ครับ
ต้องสั่งไอ้อะไรไหม
ไม่สั่งเรื่องอีก แต่เขาก็ไม่มีอาการมันจะอันนั้นนะครับ
อืม ดูสูงนะคะ
สูงกว่าขวัญเมืองครับ
สูงกว่าขวัญเมือง แต่ลำตัวจะสั้นกว่าขวัญเมือง แอบ
โอ้
แอบดูช้างนะ
เอ๊ะว่าจะมาขี่พระแก้วไปเดินแถวโรงพยาบาลหน่อยครับ
อ๋อเชิญเลยครับ
เกรงใจครับเกรงใจช่วงนี้ ก็แวะมาดูพระแก้วครับ ดูช้างตกมันเสร็จมาดูช้างที่ไม่ตกมันนะครับ
ก็ยังจำได้อยู่มั้ง
ทำได้อยู่ปกติ
ปฏิกิริยาก็ยังดีอยู่นะ
เออ
เหมือนคนคุ้นเคยกันแต่ก่อนนะ
ถ้าปกติคนอื่นนะ
ไม่ได้เลยครับอย่างนี้ไม่ได้เลย
ถ้าคนอื่นมาไม่ได้เลยนะ
ถ้ามาเดินดูไอ้ยืนดูอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
ถือว่าเราเป็นผู้มีเกียรตินะครับ
อืมแสดง
ก็ถือว่าให้เกียรติอยู่ครับ <laughs> พี่พี่แก้วเขาให้เกียรติอยู่
แสดงว่ายังยังยืนกินเฉยคือให้เกียรติอยู่นะคะ
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่ควานนะคะ
โอ้ เดินทางก็อยู่ กลางวันกลางคืนนะยังไม่ร้อนนะตรงนี้เนาะ
ไม่ร้อนหรอกครับ
โอ้ยร้อน
อันนี้ก็มานี่ครับ
มีร่มไม้นะคะทางนี้ก็ร่มไม้
นี่ก็มานี่ นอกจากแดดจะมาฝั่งนี้นะครับถึงจะร้อน อืม ทำไมไม่ได้เอาอ่าสักใบเดินบ้างไหมช่วงนี้
ตักไปเหมือนจะตกมันครับก็เลยไม่กล้าเอาออก
โอ้ตกมันอีกแล้ว
มันยังไงไม่รู้ มันดูแปลกๆไม่เหมือนปกติ
มันดูไม่เหมือนปกติ ได้กี่ปีแล้วนี่ สิบห้าสิบหก
ห้าย่างสิบหกครับ
ยาสิบหก ยาสิบเจ็ดยาสิบแปดป่ะ
ตัวไหนครับฟัน
อืม
ฟันสิบเจ็ดย่างสิบแปด
อืม
วานไปแข่งงานกำลังมา
โอ้โอ้ทำไมมดสีแดงไปกัดคน
โอ้เสียอะไรมีกับ
ผู้โชคดีครับ
ผู้โชคดี
เป็นไงหนุ่มเสกเป็นไงบ้างครับ
พรุ่งนี้ออกเดินครับ
อยากเห็นครับ
อยากเห็นก็ไปดูได้ครับพรุ่งนี้ช่วง
กี่โมง
ต้องรอป้าป๋ามาครับ
มาสายๆหรือว่า
เพราะ
มา
เช้า
ว่าช่วงเช้ายังเส้นประกำอยู่
ต่อ เขาจะไปเส้นประกำก่อน
ๆต้องสายๆ
พรุ่งนี้เราจะพาพ่อพลายหนุ่มเสกออกเดินนะคะ
พรุ่งนี้ก็ให้
ก็เข้าเรียบร้อยหรือว่ายัง
เข้าหมดแล้วครับ เข้าเข้าไปจับขาจับอะไรจับขาหน้าขาหลัง
ยอมไหม เหลือแต่ จับงา
จับงานก็จับได้ครับ
เหลือแค่ปลดโซ่ขึ้น
เหลือแต่ปลดโซ่ขึ้น
ก็ถือว่ายอมแล้ว
ยอมแล้วครับ ก็ถือว่าผ่านในการ ตกมันในครั้งนี้ทำภารกิจสำเร็จ
สามเดือน
สามเดือนสามเดือนเต็มเมื่อวาน
เต็ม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 เลย
โอ้ย
อืม
นะ
สูงสูงต้นไม้
ไอ้ขัดขวางนี้ก็เหรอ สูงไหมนะ
สูงครับ แล้วอยู่ที่สูงด้วยก็ยิ่งสูงกว่าเก่า
คุณขึ้นลำขึ้นลำบากเหมือนกันนะสูงสูงใหญ่
อืม
เออยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องพลาย อ่าแซมสันขวัญเมืองนะครับ แล้วก็กวยอาเคียงพลายแก้วตากใบนะครับ
ครับผม
ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับอ่าแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ